สวัสดีครับ วันนี้พบเกมเบรียวครับ Mr.K ก็วันนะครับข่าวสารนะครับของกาชาขั้นเวลาก่อนกาชาสิ้นเดือนนะครับก็ได้มานะครับ ก็เป็นหนึ่งในกาชาพันปีเนาะกลับมาแล้วครับ รู้สึกช่วงนี้จะเป็นช่วงของพันปีเนาะก็ตอนช่วงต้นปี เป็นช่วงของพวกนิยายมาโคตรบ่อยนะครับ แต่ช่วงนี้ปลายปีก็จะเป็นช่วงของพันปีเนาะ กาชาพันปีครับลูเคียนะครับ แล้วก็อิจิโกะครับร่าง ตอนที่เป็นผู้ใหญ่นะครับมานะครับ ก็จะเป็นร่างของหัวหน้าหน่วยลูเคีย แล้วก็อิจิโกะพ่อลูกหนึ่งเนาะก็เป็นร่างของตอนผู้ใหญ่นะครับ มาแล้วครับพันปี ซึ่งกาชานะครับก็จะมาในวันที่ 24 นะครับ 24 บ่าย 2 โมง จบวันที่ 31 นะครับบ่าย 2 โมงนะ กาชาก่อนสิ้นเดือนนะครับ ก็กาชานะครับทั้งหมดนะครับก็คือตัวละครของพันปีทั้งหมดนะครับ แต่ตัวละครที่มันดูเด่นๆนะครับ เด่นๆก็จะมีประมาณ 4 ตัวเนาะ ที่ดูเด่นๆนะครับ นอกนั้นก็เป็นตัวละครที่สะสมได้แล้วก็พอเล่นได้ดีนะครับ แล้วก็กาชานี้ก็มีนอกเลนเอ้ยครั้งแรกฟรีแฮะ อันนี้พอได้ลุ้นแฮะ <laughs> กาชาฟรีนะครับ ครั้งแรกเปิดฟรีนะครับ ดีเหมือนกันแฮะ กาชาครั้งแรกฟรีเนี่ยค่อนข้างจะเอาไปลุ้นได้อยู่เหมือนกันนะครับ เราไปดูตัวละครนะครับแบบละเอียดกันเลยครับ ตัวแรกนะครับก็คือจะเป็นโยรุอิจิพันปีเนาะซึ่งโยรุพันปีนะครับมันเป็นพันปีที่ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับ ก็ออกมาตั้งแต่สมัยของจูฮาบับครับจูฮาบับร่างหนึ่งออกมา ตัวเนี้ยมันคือตัวละครที่ออกมาพร้อมกับร่างหนึ่งเนาะก็ประมาณ 3-4 ปีแล้วอะค่อนข้างจะนานนะครับ เป็นสายของการตี skill นะครับแบบตีระยะใกล้นะครับมี damage ครับอยู่ที่ 774 ซึ่ง 774 เนี่ย สมัยนี้ค่อนข้างจะน้อยเนาะเพราะตัวละครปัจจุบันนั้นก็ปาไป 800 กว่า 50-60 เนาะ skill ผู้สังหารนะครับก็คือโจมตี Hollow แรงขึ้นนะครับ skill link ก็คือจะเพิ่ม damage ของการตี skill นะครับเพิ่มขึ้น 20% นะครับ skill RB ก็จะมีการเพิ่ม damage ของการตีธรรมดา 20 skill 20 ไม้ตาย 40 กระโดดได้ไกลยิ่งขึ้นนะครับ 20% นะครับแล้วก็เพิ่มฮิตของการตี skill เพิ่มขึ้น 1 ฮิตติดช็อตนานขึ้น 5 วินะครับ จุดเด่นๆของโยรุนะครับก็คือพอกด skill ไม้ตายปุ๊บ มันจะเปลี่ยนร่างครับเปลี่ยนร่างเป็นแมวนะครับร่าง2นะก็แบบ skill ของในภาคของพันปีเนาะ พอปลดปล่อยชุนโคปุ๊บก็จะกลายเป็นแบบว่าเดินสี่ขานะครับก็เป็นร่างคนนี่แหละเป็นคนแบบว่ากึ่งๆแมวเนาะค่อนข้างจะดูมีลูกเล่นที่ดูดีนะครับแต่ความเก่งกาจเหรอ มันเป็นตัวละครที่เล่นสนุกจริงๆแหละแต่ค่อนข้างจะดูเก่าแล้วก็ damage ก็ ไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ข้อดีข้อก็คือพอแปลงร่างปุ๊บมันไวขึ้น skill ไวขึ้นการวิ่งไวขึ้นแล้วก็จะมีฟ้าผ่า อยู่รอบตัวครับตลอดเวลานะครับตอนที่แปลงร่างนะซึ่งตรงจุดนี้ทำให้พวกศัตรูนะครับก็จะติดช็อต ค่อนข้างเจ็บบ่อยมากๆนะครับ ก็เป็นข้อดีเนาะแต่การเปลี่ยนร่างนั้นก็จะอยู่แค่ประมาณ10วินะครับประมาณ10วิก็จะเปลี่ยนกลับมานะ ก็จะดีมากๆแค่10วินั่นแหละ <laughs> พอเปลี่ยนร่างปุ๊บโอเคมันเก่งขึ้นมีชงมีช็อตง่ายขึ้นมีฟ้าผ่ามี damage รอบตัวด้วย แล้วก็เล่นได้มันขึ้นไวขึ้นแต่ก็แค่ประมาณ10วินะครับพอหลังจากแปลงร่างหายไปปุ๊บมันก็เป็นตัวละครธรรมดาทั่วไปเนาะที่ เปิด skill ทั่วไปเล่นทั่วไปนะครับก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากมายเนาะ โยรุอิจินะครับ ผมมองว่าสมัยนี้ สะสมน่าจะดีกว่านะดีกว่าเอาไปเล่นแต่ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้ครับเล่นได้นะครับแต่อาจจะค่อนข้างจะมี damage ที่เบากว่าตัวละครใหม่สมัยนี้เนาะ เทนจิโร่นะครับหน่วยสูนะครับของพันปีนะรู้สึกว่าเขานะครับจะเป็นอดีตหัวหน้าหน่วยที่4เนาะของ13หน่วยพิทักษ์นะครับเทนจิโร่ครับหน่วยสูนะครับเป็นสายตี skill นะครับแบบตีระยะใกล้นะครับมี damage ครับอยู่ที่798ก็ค่อนข้างจะมีมากขึ้นเนาะกว่าโยรุนะครับคือตัวละครจากโยรุมาตัวนี้ก็ห่างกันประมาณเกือบ1ปีนะครับ skill ผู้สังหารนะครับก็คือโจมตียมทูตแรงขึ้นนะครับ skill link ก็คือจะลด cooldown ลง 12% นะครับ skill RB นะครับก็จะมีเพิ่ม damage skill ธรรมดา 20% นะครับไม้ตาย 40 นะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่ม damage ของ skill นะครับให้กับพวกยมทูตสีฟ้าในทีมเนาะซึ่งรวมตัวเองด้วยหมายความว่านะครับตัวเองนะครับก็จะเพิ่ม damage ของ skill นะครับเพิ่มขึ้นไป 40% นะครับ แล้วก็เพิ่มระยะของ skill 20 hit ของ skill เพิ่มขึ้น 1ฮิต ทำให้ติดช็อตนานขึ้น 2 วิและก็สามารถกระโดดหลบได้ 2 ครั้งติดติดกันนะครับ ตัวนี้จุดเด่นก็คือผมมองว่า skill เขาเนี่ย ติดช็อตง่ายง่ายมากเลย โยรุว่าติดช็อตง่ายแล้วตัวนี้ติดช็อตง่ายกว่าครับ skill เขาจะเป็นแนวแบบว่าการสาดน้ำหรือสาดคลื่นพลังไปด้านหน้าซะมากกว่าครับคือมันสาดไปปุ๊บมันติดช็อตโคตรง่ายนะครับและแถม skill ไม่ตายนั้นสามารถ buff ตายเกิดได้ด้วยนะครับ1รอบเนาะ ก็มีการ buff ตายเกิดมีการติดช็อตนะครับก็เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าเล่นง่ายนะ เดินไปสับสกุง skill ไปนะครับแถมติดช็อตง่ายๆด้วยแถมไม่ตายสามารถ buff คืนชีพได้ด้วยเนาะ แต่ความเก่งกาจนั้นก็ยังเป็นตัวละครที่ยังมองว่ายังเป็นตัวละคร สมัยเก่าๆตัวหนึ่งอยู่นะครับ พอเล่นได้นะครับตัวนี้แค่พอเล่นได้นะไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายกับตัวละครในสมัยนี้นะ คิริโอนะครับหนึ่งในตัวละครนะครับของหน่วยศูนย์เนาะ ก็เป็นตัวละครนะครับของสายตีธรรมดานะครับแบบระยะไกลนะครับมี damage นะครับอยู่ที่ 777 นะครับ skill ผู้สังหารก็คือโจมตียมทูตแรงขึ้น skill link นะครับก็คือจะถึกขึ้น 26% นะครับ skill RB ก็จะมีการเพิ่ม damage ของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น 40 skill 50 นะครับเพิ่มฮิตของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น 1 hit buff นานขึ้น 5 วิไม่ติดชะงัก buff heal เลือดได้หมู่และก็ฮิวแรงขึ้นนะครับ skill 2ถือว่าเป็น skill ไม้เด็ดนะครับก็คือสามารถ buff โจมตีได้ฮิวเลือดได้เนาะทั้ง buff โจมตีทั้งฮิวเลือดได้ค่อนข้างจะแจ่มนะครับ ซึ่งคิริโอนั้นมันเป็นตัวละครที่เอาไปลงในโหมดของ PVP ได้อยู่นะครับได้อยู่นะ ใน rank ต่ำๆหรือถ้าหากคุณอัพแบบว่า 55 เวลม่วงของจัดเต็มโคตรถึกอะไรเงี้ยก็เอาไปลง rank สูงๆได้อยู่เหมือนกันนะครับ และสูงๆก็ได้นะ ซึ่งสมัยเนี้ยในโหมดของ PVP เนี่ยไอ้พวกอมตะก็น้อยลงเนาะ ทั้งปู่ใหม่ทั้งปู่เก่าทั้งเคปาจิอะไรเงี้ย มันไม่มีอมตะนะครับตัวนี้ก็เลยจะเอาไปเล่นได้อยู่นะครับ แล้วก็คิริโอนั้นสามารถเอาไปลงในด่านปกติได้กด auto ดีนะครับเพราะมันตีไกลเนี่ย มันตีไกลถึงศัตรูเข้ามาก็เหอะก็มีฮิวเลือดเนาะ เลือดลดไปฮิวเลือดมาได้อยู่เหมือนกันนะครับก็เป็นตัวละครที่ เล่นง่ายนะ เล่นง่ายเล่นมือก็ได้ auto ก็ดี PVP ก็ได้เนาะค่อนข้างจะดีนะครับค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งนะครับ เซนจูมารุนะครับหนึ่งในตัวละครนะครับของหน่วยสู่นะครับของภาคพันปีนะเป็นสายของการตี skill นะครับแบบระยะใกล้นะครับมี damage นะครับอยู่ที่ 790 skill ผู้สังหารนะครับก็คือโจมตีอลันคาแรงขึ้น skill link ก็คือจะลด cooldown ลง 12% นะครับ ผมชอบโมเดลมันนะครับคือมันแปลกอะเป็นแบบว่ามีมือข้างหลังเนาะ คือเขาจะไม่ใช้มือตัวเองนะครับจำไม่ได้ว่ามีมือหรือเปล่านะ แต่การต่อสู้นะหรือการเย็บผ้านั้นเขาก็ใช้มือที่เป็นทองทองเนาะดูแปลกตานะครับเป็นตัวละครหน่วยสูนะครับ แล้วก็ skill อาบีก็จะมีการเพิ่ม damage ทั้ง2ได้เพิ่มขึ้น 20% ระยะของ skill เพิ่มขึ้น 20 ฮิตของ skill เพิ่มขึ้น 1 ฮิตติดเลือดไหลนานขึ้น 2 วิ แล้วก็ทำให้พวกศัตรูนะครับศัตรูที่เป็นสีส้มนะครับก็จะติดเลือดไหลได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าหากติดเลือดไหลครับตีแรงขึ้นอีก 40% นะครับ skill โจมตี 2 buff เกราะได้ 1 3 ธรรมดาไม่ตายติดเลือดไหลได้เนาะ รู้สึกว่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวละครแรกๆอ่ะคือพวกแรกๆนะครับที่มีการติดเลือดไหลของเกมนะครับ ถามว่ามันเก่งไหม ผมมองว่านะครับมันจะคล้ายกับไอ้เจ้าเทชิโร่อะ เทนชิโร่เนี่ยมันติดช็อตได้ง่ายตัวนี้ก็ติดไอ้เจ้า เลือดไหลได้ง่ายนะครับเหมือนกันเลย ติดสถานะค่อนข้างจะง่าย ตัวนี้นะครับมี buff เกราะนะครับเทนจิโร่มีการคืนชีพเนาะ คือ2ตัวนี้ความเก่งกาจหรือการน่าเล่นพอๆกันครับพอๆกันเลย ติดเลือดไหลง่ายขึ้นติดช็อตง่ายขึ้นคืนชีพได้ buff เกราะได้คือมันคล้ายกันเนาะ ก็เป็นตัวละครที่พอเล่นได้นะครับค่อนข้างจะเล่นสนุกอยู่เหมือนกันแหละก็พอเล่นได้ตัวหนึ่งนะครับ เซนจูมาลูนะครับชื่อโคตรยาวเลยครับพอเล่นได้อยู่นะครับ หนึ่งในตัวละครนะครับของควินซี่นะครับภาคพันปีนะนี่คือควินซี่นะครับเป็นสายของการตี skill นะครับแบบตีระยะใกล้นะครับมี damage ครับอยู่ที่811เนาะ บีนั้นก็เป็นตัวละครนะครับที่ใหม่กว่าพวกหน่วยศูนย์เพราะหน่วยศูนย์นั้นค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณแค่790 B นั้นก็จะเป็นยุคสมัยของ800ขึ้นไปนะครับ skill พื้นฐานก็คือโจมตีอลันคาแรงขึ้นลิงก์ก็คือจะลด cooldown ลง 12% นะครับ skill RB ก็ damage ทั้งสองด้านเพิ่มขึ้น 20 ไม้ตาย 40 ระยะของ skill เพิ่มขึ้น 20 ฮิตของ skill เพิ่มขึ้น 1 ฮิตติดไฟนานขึ้น 2 วิ แล้วก็ ศัตรูสีแดงจะติดไฟได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ B นั้นเป็นตัวละครที่ skill ค่อนข้างจะวงกว้าง เล่นง่าย แต่ skill 3 นั้นก็เป็นจุดที่ถ้าหากต้องการจะทั้งหน้าจอ ก็คือต้องชาร์จเต็มหลอดเนาะต้องชาร์จเต็มหลอดก่อนนะครับ skill ถึงกว้างขึ้นนะ ก็เป็นตัวละครที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ที่ตีไปเถอะ <laughs> จริงๆที่ตีไปครับแล้วก็การติดไฟง่ายขึ้นก็ดีตรงที่ว่าสมมุติเจอพวกด่านของหอคอยที่มันค่อนข้างจะยากและเราตีไม่เข้าเลยเราใช้ B ไปตีทำให้ติดไฟไป เลือดลดลงครับเลือดลดลงตลอดเวลานะพอติดไฟเนาะค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่เอาไปทำ damage แบบว่าเผาไหม้ติดไฟค่อนข้างจะง่ายเนาะ ส่วนการเล่นนอกนั้นก็ธรรมดาครับตีเบื่อเป็นตัวละครที่ไม่ต้องคิดอะไรมากตีเบื่อนั่นแหละครับ <laughs> นั่นแหละครับก็เป็นตัวละครที่เล่นได้นะครับพอเล่นได้นะ อุลิวพันปีนะครับตัวนี้ค่อนข้างจะเก่งนะครับในที่สุดก็ถึงตัวละครที่เรียกว่าเก่งได้สักทีเนาะ เพราะก่อนหน้านี้นั้นก็ถือเป็นตัวละครที่ดีและก็พอเล่นได้แต่อูริวนั้นค่อนข้างจะเก่งนะครับ มี damage ของ skill นะครับอยู่ที่815นะครับเป็นสายของการตีไกลนะ skill ผู้สังหารนะครับก็คือโจมตียมทูตแรงขึ้น skill link ลด cooldown ลง 2% นะครับ skill RB ก็จะมีการเพิ่ม damage ของการตีธรรมดาและก็ skill เพิ่มขึ้น 40% ไม้ตาย 60% ซึ่งแค่ค่าพลังของ RB นั้นก็เหนือกว่า B เหนือกว่าหน่วยศูนย์แล้วเนาะเพราะหน่วยศูนย์หรือ B นั้นก็จะเพิ่มแค่ 20 แต่นี่เพิ่มไปถึง 40 และก็ 60 เนาะค่อนข้างจะแตกต่างกับตัวละครก่อนหน้านี้นะครับก็จะแรงกว่านะ แล้วก็มีการเพิ่มระยะของ skill เพิ่มขึ้น 20 ฮิตของ skill เพิ่มขึ้น 1 ฮิตแล้วก็ RB ในการสะท้อนสถานะ ซึ่ง RB อันนี้อูริวตัวนี้คือตัวละครตัวแรกของเกมเนาะที่มี skill RB ในการสะท้อนสถานะนะครับ แต่ RB อันนี้สมัยใหม่ก็เริ่มมีบางตัวที่มีตามอูริวแล้วเหมือนกันนะครับก็มีบางตัวที่พอจะมีตามแล้วนะ ซึ่ง skill RB อันนี้มันก็สามารถตรงชื่อครับก็คือสะท้อนสถานะกลับไป สมมุติไฟตีมา ไฟนั้น damage 100 damage 100 นั้นเข้าเรามา 100 จะกลายเป็นการฮิวเลือดครับ ไม่ใช่ damage จะกลายเป็นการฮิวเลือดแทนนะครับคือดูดซับ พลังมา จาก damage 100 กลายเป็นฮิวเลือด100 และแถมการติดไฟเราก็ไม่ติดไฟ แต่ศัตรูที่ปล่อยไฟมานั้นจะติดไฟซะอีกนะครับก็เป็น skill ที่ ค่อนข้างจะดีนะมีประโยชน์ครับในการฮิวเลือดก็ได้ไปยืนแช่พวกปล่อยไฟปล่อยพิษปล่อยช็อตเงี้ยยืนแช่เลยฮิวเลือดมาแล้วก็สถานะสะท้อนกลับไปเนาะอาร์บิทนี่ดีมากๆนะครับ และก็สามารถครับตีแบบทะลุกาดได้ด้วยนะครับ ส่วนการโจมตีนั้นไม่มีการติดพสถานะเนาะแต่ไม่ตายสามารถฮิวเลือดได้ทำ damage ได้นะครับ อูริวเนี่ยเป็นตัวละครที่เคยเอาไปลงเล่นในโหมดของ PVP แล้วมันเก่งแปลกๆนะ สมมุติศัตรูนั้นปล่อยไม้ตายมาไม้ตายมันติดพวกอ่อนแรง ไม้ตายอ่อนแรงแทนที่อูริวจะติดอ่อนแรงอูริวไม่ติดศัตรูติดอ่อนแรงแทนแถมไม้ตายจากที่ทำ damage กลายเป็นว่าฮิวเลือดให้อูริวครับค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่มีอาบิที่ดูโกงและเก่งมากๆตัวหนึ่งนะครับอูริวครับเก่งนะ จูแกรมครับหนึ่งในมหาไม่ใช่สิหนึ่งในอดีตนะครับมหาเทพเนาะของในโหมด PVP นะครับจูแกรมควินซี่พันปี ซึ่งตัวนะครับมันเป็นตัวละครที่ในอดีตเนี่ยค่อนข้างจะเทพมากๆในโหมดของ PVP นะ รู้สึกว่านี่จะเป็นตัวละครตัวแรกของเกมเนาะที่มีอมตะ 10 วินะครับ 10 วินะในโหมดของ PVP นะ ซึ่งสมัยนั้นน่ะโอ้โหคือหามากอมตะ 10 วิโอ้โคตรว้าวโคตรดีเลยแต่พอปัจจุบันนี้ พวกอมตะนั้นผมว่าน้อยลงมาก เพราะใหม่ๆก็จะเป็นการเน้นถึกซะมากกว่าคือแบบเน้นถึกเพียวๆนะครับอย่างเช่นพวกเคบาจิเขียวนิยายหรือไม่ก็เป็นปูยามะม่วงหรืออาจจะเป็นจูแกรมอะไรเงี้ย คือพวกนั้นมันเป็นตัวละครที่ถึกเพียวๆ ไม่มีเกราะไม่มีอมตะคือมันถึกเพียวๆเลยแต่จูแกรมนั้นมันถึกมากๆเพราะอมตะ แต่อมตะนั้นอยู่แค่10วิเนาะเป็นสายของการตีธรรมดานะครับแบบระยะใกล้เลยครับ มี damage ครับอยู่ที่788นะครับ skill ผู้สังหารก็คือโจมตีหน่วยศูนย์แรงขึ้น ซึ่งหน่วยศูนย์แรงขึ้นนั้น หลักๆในปัจจุบันก็คือหอคอย ได้ใช้แต่ในโหมดของ PVP สมัยนี้หน่วยศูนย์ แทบไม่เจอหน้าครับเจอก็แต่พวกยมทูต เจอแต่ไร้สังกัดโคตรเยอะยมทูตคือเต็มไปหมดแต่หน่วยศูนย์นั้น ไม่มีครับไม่มีเห็นหน้าเลย หน่วยศูนย์ที่เป็นตัวละครของ PVP ได้ก็จะมีแค่อิจิเบซึ่งอิจิเบนั้น มันโคตรเก่าเลยครับคนเลยไม่ใช้กันแล้วเลยใช้เป็นพวกตัวละครพวกยมทูตซะมากกว่าเนาะ ผู้สังหารหน่วยศูนย์ก็เลย เป็นหมัน <laughs> ไม่มีประโยชน์เนาะตอนเนี้ย ในโหมดของ PVP นะ แล้วก็ลิงก็คือจะถึกขึ้น 16% นะครับ RB ก็จะมีการ damage ตีธรรมดาเพิ่มขึ้น 20 skill 50 เคาน์เตอร์ได้ด้วย ถ้าหากศัตรูตีมา damage counter กลับไปนิดหน่อยเนาะในโหมดของ PVP นะครับ อมตะ 10 วิได้เพิ่มฮิตของการตีธรรมดา 1 ฮิต ไม่ติดชะงักและก็สามารถตีทะลุเกราะ ธรรมดาได้นะครับ ตีทะลุเกราะได้แต่เกราะได้นั้นปัจจุบันมันก็ไม่มีเกราะแล้วอะ ปูจูแกรมเคปาจิเขียว พวกนั้นคือไร้เกราะไร้อมตะ ก็เลย skill อาบีในการตีทะลุเกราะหรืออะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะไร้ประโยชน์ในโหมด PVP ในปัจจุบันเนาะแต่ถามว่าใช้งานได้อยู่หรือเปล่าได้ ถ้าหากคุณไม่มีตัวละครใหม่ๆอย่างจูแกรมอย่างเคมาจิหรือปูอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็เป็นตัวละครตัวเลือกหนึ่งที่ใช้งานได้อยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวละครที่เป็นสีแดงในโหมดของ PVP ในปัจจุบันนี้ก็จะมีจูแกรมนี่แหละ แล้วก็มีดอนโดนี่ของพันปีตัวหนึ่งที่เห็นคนใช้อยู่นะครับ ประมาณนั้นแหละก็เป็นตัวละครที่ถ้าหากคุณยังไม่มีตัวละครใหม่ๆในโหมดของ PVP ตัวนี้ก็เป็นตัวละครตัวเลือกหนึ่งในการลงเล่นในการใช้งานในโหมดนั้นเนาะที่ดีอยู่แต่ไม่ใช่ตัวละครที่ดีที่สุด แค่ดีอยู่นะครับในโหมดของ PVP นะจูแกรมครับ อิจิโกะพ่อลูกหนึ่งนะครับตัวละครอาสมัยอิจิโกะที่เป็นวัยของผู้ใหญ่นะครับอิจิโกะวัยผู้ใหญ่ ตัวเนี้ย เก่งเก่งมาก ก็เป็นตัวละครที่เก่งที่สุดและในกาชาตู้นี้ร่วมกับลูเคียจัง ลูเคียหัวหน้าหน่วยแม่ลูกหนึ่งกับอิจิโกะพ่อลูกหนึ่งเนี่ยคือตัวละครที่ดีที่สุดในกาชาของพันปีในรอบนี้นะ อิจิโกะนะครับเป็นสายของการตี skill นะครับมี damage ครับอยู่ที่835 skill ผู้สังหารก็คือโจมตียมทูตแล้วก็หัวหน้าหน่วยแรงขึ้นนะครับ ลิงก็คือลด cooldown ลด 2% นะครับ skill passive ก็คือสามารถตีพวก ยมทูตที่มีการหลบหลีกโดน 100% การอ่อนแรงการช็อต 100% นะครับ RB เพิ่มความแรงของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น 40 skill 60 ถึกขึ้น 16% มีถึกขึ้นด้วยนะ เพิ่มระยะของ skill เพิ่มขึ้น 20 ฮิตของ skill เพิ่มขึ้น 1 hit hit ไม่ตายเพิ่มขึ้น 1 hit buff นานขึ้น 5 วิ กระโดดหลบได้ 2 ครั้งนะครับ แล้วก็สามารถตีแบบทะลุเกราะแล้วก็อากาศได้ด้วย 100% นะครับ อิจิโกะตัวนี้เก่งแบบมากๆเลยถึงการโจมตีเขาจะไม่มีพวกสถานะก็เหอะแต่ skill นั้น วงกว้างแบบโคตรกว้างเลย skill 2 buff ได้ด้วยซึ่ง 2 ก็กว้างเป็นตัวละครที่ แม่งกว้างทุก skill พูดอย่างนี้เลยโคตรเก่งเลยแล้วก็ไม่ตายก็มีการติดสั่งตายเนาะ ถ้าหากสั่งตายติดก็คือสามารถจัดการได้ 100% นะครับคือตายแน่นอน 100% แหละ แต่สั่งตายนั้นมันติดไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองอะคือเปอร์เซ็นต์การติดมันน้อย ถ้าหากติดก็ดีถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรเนาะ อิจิโกะเป็นตัวละครที่เล่นง่ายโคตรโคตรอาบงอาบี passive ดีมากมีการถึกขึ้นด้วย skill วงกว้างแบบโคตรโคตรอิจิโกะเก่งโคตรโคตรครับอิจิโกะ ท้ายครับหัวหน้าหน่วยครับคุจิกิลูเคียจังนะครับเป็นสายของการตี skill นะครับแบบระยะใกล้ครับมี damage อยู่ที่ 835 skill ผู้สังหารครับโจมตีอลันคาเอสปาด้าแรงขึ้น skill link ลด cooldown ลบ 2% นะครับ skill passive มีการเปลี่ยนร่างได้ครับ ลูเคียจังนั้นจะมีปุ่มพิเศษนะครับอยู่ตรงเหนือกด auto อ่ะสามารถกดเปลี่ยนร่างได้จะเปลี่ยนร่างเป็นบังไคได้ประมาณ10วิเนาะ พอเปลี่ยนร่างปุ๊บทำให้การตีทั้งหมดนั้นติดน้ำแข็งได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ติดง่ายยิ่งขึ้นแบบมากๆนะครับสมมุติปกติตี10ครั้งติด5ครั้งพอเปลี่ยนร่างปุ๊บตี10ครั้งติดไปเลย9ครั้งอะไรอย่างเงี้ยคือมันติดน้ำแข็งค่อนข้างจะง่ายยิ่งขึ้นครับแถมสวยด้วยบังไคสีขาวโคตรสวยครับ แล้วก็การอาไฟการอ่อนแรง 100% นะครับอาบีก็มีการเพิ่ม damage ของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น20 skill 60ไม้ตาย60 heal เลือด20ระยะของ skill เพิ่มขึ้น20ฮิตของ skill เพิ่มขึ้น1ฮิตน้ำแข็งติดงานนานขึ้น5วิแล้วก็ถ้าหากติดน้ำแข็ง damage แรงขึ้นอีก 20% นะครับ ลูเคียจังเหมือนอิจิครับเหมือนกันเลยแต่ลูเคียจังนั้น จุดเด่นก็คือเปลี่ยนร่างและสวยมากแถมติดน้ำแข็งโคตรง่าย skill วงกว้างโคตรโคตร อิจิโกะลูเคียจัง2ตัวหน้าตู้ที่เก่งโคตรโคตรครับ พูดมายืดยาวนะครับสรุปง่ายๆนะครับก็คือ เปิดหาลูเคียอิจิร่างตอนผู้ใหญ่เถอะครับ แค่นั้นแหละแค่นั้นครับคุณเปิดหาเล็งหาลูเคียอิจิหน้าตู้ซะเพราะสองคนนี้นั้นเก่งมากๆมือใหม่ได้มาก็ดีมือเก่าได้มาก็จำนะครับมันเป็นตัวละครที่เล่นง่าย skill วงกว้างแถมเก่งจริงๆนะแถมลูเคียจังสวยมากครับบางใครเนี่ย ส่วนหลังตู้เหรอดีๆหน่อยมองว่าเป็นอูริวครับอูริวเนี่ยถือว่าดีนะ ส่วนจูแกรมนั้นมันก็ ถ้าหากคุณมีตัวใหม่อย่างจูแกรมจูฮาบัฟหรือไม่ก็เคมปาจิหรือไม่ก็ปู่พ่วงอะไรเงี้ยถ้ามีอยู่แล้ว จูแกรมก็ได้มาแค่สะสมเนาะ นอกนั้นก็จะเป็นบีหน่วยศูนย์แล้วก็โยรุนั้นก็โปรโตคอลที่ได้มา เล่นพอได้แค่พอได้แล้วก็สะสม ดีครับ <laughs> นั่นแหละจุดเด่นก็คือเล่นพอได้แล้วก็สะสมดีเนาะ หลักๆตู้นี้ก็จะมีแค่2ตัวหน้าตู้ที่โคตรเก่งกับอูริวที่เก่งอยู่เหมือนกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วกันมาสวัสดีครับ